ยืดกายตรง หลับตาลงลูกเอามือวางไว้ที่เข่าสองข้างสิลูกพ่อแม่เราตอนนี้อยู่ที่ไหน อยู่กับใครหรืออยู่อย่างเงียบเหงา อยู่ในโลกที่มืดครึ้มหรือซึมเศร้า หรืออยู่อย่างผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเรือน ท่านเลี้ยงเราตั้งแต่เยาว์จนเท่านี้ ชั่วชีวีจะมีใครเป็นได้เหมือน ท่านเป็นครูคอยสอนคอยตักเตือน ท่านเป็นเพื่อน ยามลูกเหงาเศร้าอะไร ครั้นแก่เฒ่าหนูจะให้อะไรท่าน เพื่อเป็นการตอบแทนความยากเข็ญเรือน ลูกทุกคนประนมมือขึ้นมาสิลูก มาลูก กับคนที่เรารักมัน แต่มันกลับไม่เคยรักเราเลย ถ้าวันนี้เราจะเสียน้ำตากับคนที่เขารักเรา แต่เรากลับไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตาเลย มันคงไม่ผิดใช่ไหมลูก อากาศหนาวเหน็บบางวันร้อนมากเกิน40 องศา แต่ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง เงินทุกบาทที่หนูใช้ ใครเป็นคนหามาให้เธอลูก พ่อกับแม่หามาให้เราด้วยความยากลำบาก แต่เวลาหนูอยากได้อะไรหนูต้องได้ ขู่จะเอากับแม่ จะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาวันนี้ พ่อแม่ซื้อสีแดงมาหนูชอบสีเขียว เอาไปขว้างสิ่งใส่ต่อหน้าต่อตาท่าน บอกว่าพ่อกับแม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลยไว้ ห่วงแต่เราเท่าห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกครา หนูโตแล้วนะแม่ เก็บคำดูถูกของเธอเอาไว้เลย คนอย่างหนูมันไม่เท่าไหร่ละ เวลาเพื่อนในโรงเรียนเพื่อนในห้อง ไหนแล้วบอกว่ารักพ่อรักแม่ เวลาอยากได้อะไรก็บอกรักพ่อรักแม่ แต่มาได้อะไรมาแล้วก็เหมือนเดิมทุกที ตื่นเช้ามามีข้าวกินมีเงินใช้ เลิกเรียนไป